Safety Kids ตอน หมวกกันน็อก
โอ้โห อันนั้นละโอ้ยถูกใจ
น้ำปังน่ากินมาก
ขนมปังเยอะเลยว้ายเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปกินกันดีกว่าขนมปังอ่ะเดี๋ยวไป
ไปไปไป
เดี๋ยว
ซื้อเลย
จะไปไหนกัน
ซื้อขนมปังให้เรา
ใช่ค่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยสองคนพ่อลูกค่ะลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ลืมอะไรถูกใจลืมอะไร
เอาโทรศัพท์ก็เอาไปแล้วเงินก็เอาไปแล้ว
ปังก็เอาไปเลย กันหมดแล้วนี่
นี่ไม่ต้องเฉยฉายเรื่องอื่นเลยค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องทำยังไงคะ
โอ
อ๋อ้
สวมหมวกกันน็อก
สมวกกันน็อก
ไปจัดการเลยค่ะ
โอ้ยลืมได้ไงถูกใจเนี่ย ไปถูกใจเราไปซื้อขนมปังกันเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปเล
Yes yes
หยุดเลย
ย
yes yes
หยุดทั้งคู่
อะไรคะแม่กระเป๋าตังก็ไปแล้วหมวกกันน็อกก็เอาไปแล้วโทรศัพท์ก็ไปเอาแล้ว
ก็ไปเอามาแล้วไงหมวกกันน็อกอะ
สวมหมวกกันน็อกแบบนี้กันได้ยังไงคะมานี่ทั้งคู่เลยมานี่ค่ะนั่งลง แม่จะบอกให้ค่ะว่าวิธีการสวมหมวกกันน็อกที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงนี่รู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยจะโดยสารรถจักรยานยนต์หรือขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยเนี่ยจำเป็นมากเลยเพราะว่ามันช่วยลดแรงกระแทกในการที่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสมองของเราเนี่ยไม่รับการกระทบกระเทือนมากมันป้องกันสมองของเราไงลูก
แต่หนูก็ใส่หมวกแล้วนะคะแต่มันผิดตรงไหนคะแม่
ผิดตรงที่ว่าเวลาที่เราจะเลือกหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูจากนี่จะต้องมีมอก.นี่เป็นสัญลักษณ์มาตรฐานของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเราก็จะต้องเลือกให้ถูก กับขนาดของศีรษะของเราอย่างถูกใจอย่างเงี้ยค่ะจะสวมใส่ใบใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงนะคะอันนี้มันของแม่ไม่ใช่ของหนูค่ะ
โอ้ ยของแม่ถูกใจว่าพ่อก็ว่าแล้วใบใหญ่ๆเนี่ย
นั่นน่ะสิไปเอาของหนูมาค่ะ
ไม่ไหวเลยเนี่ยเสียเวลา
นี่ใบไซส์มันต้องใกล้ๆกันนี่
นี่เห็นไหม เนี่ยเราต้องเลือกให้พอดีกับขนาดศีรษะของเราด้วยค่ะเห็นไหมคะวิธีการใส่เนี่ยเราก็ต้องใช้มือสองมือเนี่ยจับตรงสายรัดใต้คางนี่ตรงแผ่นยางต้องอยู่ตรงใต้คางนี้ค่ะนี่เสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปปรับให้กระชับพอดีนะคะ
อ๋อ อ๋อ
นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล
เนี่ยถ้า
้
ไม่ยอมใส่ให้เรียบร้อยช้าเลย
ว อ่ะแล้วว่าแต่ลูกดูสิเนี่ย
เอา
นี่ ของพ่อก็เหมือนกันเห็นไหมคะ
เอาเผื่อเอา ได้ใส่แล้วแล้วหลุดมาได้ไงเนี่ยนะ
ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกก็บอกเถอะ
หนูเห็นตั้ งแต่พ่อยังไม่ได้ใส่ตั้งแต่พ่อหยิบแล้ว
ใช่ค่ะต้องใส่ด้วยนี่พ่อก่อนที่จะใส่นี่เราต้องตรวจสอบดูก่อนว่าตรงนี้มันอยู่ตรงใต้คางไหม
อ๋อ
ต้องรัดให้ตรงตำแหน่งพอดี
อ๋อ
นี่ค่ะแล้วก็ใช้สองมือรัดเข้าไป
อ๋อ โอ้โห โอ้โห
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วอ๋อแต่แม่มีวิธีการตรวจสอบว่าเราเนี่ยใส่หมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยเนี่ยได้แน่นกระชับดีหรือเปล่า
พอดีเป๊ะเลย อ๋ออ๋อ
มีท่าบอกแต่เดี๋ยวเรามาทำ ท่าพร้อมกันเลยดีกว่า นี่คุณแม่ก็มีให้ใช้สองมือเสียบเข้าไป แผ่นอยู่ใต้คางปุ๊บยืน
เฮ้ย
นี่วิธีการตรวจสอบท่าที่หนึ่งก้มศีรษะไปด้านหน้า เงยศีรษะไปด้านหลัง เอียงศีรษะไปด้านซ้าย เอียงศีรษะไปด้านขวา กระโดดและหมุนศีรษะไปมา โอ้โหเป็นไงคะ
ไม่มีขยอกขแยกเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิคุณแม่มีเพลงเอาท่ามาประกอบเพลงกันดีกว่า
อ๋อมีเพลงด้วยเหรอ
ใช่แล
โอ้
ว้อ้าว music มา ไหนตรวจสอบดูสิหมวกกันน็อกเคลื่อนขยับหรือเปล่าคะ
แน่นปึกเลยอ่ะแน่นปึกเลยนั่นเลยอ่ะ
โอ้ถ้าเกิดว่า มันหลวมไปก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะให้กระชับขึ้นนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
อ๋อ
แหมพูดถึงวิธีการใส่แล้วนะพ่อ นี่หมวกนิรภัยเนี่ยเขามีวิธีการดูแลรักษานะเพราะว่าเขามีอายุงานการใช้เนี่ยแค่3 ปีเท่านั้น
อ๋อ3 ปีต้องเปลี่ยนแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เพื่อคงประสิทธิภาพการใช้งานของเขาไม่งั้นเนี่ยเกิน3 ปีไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะลดลงด้วยค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ควรจะใช้ผ้าเนี่ยชุบน้ำบิดหมาดๆเนี่ยเช็ดข้างนอกเช็ดข้างในนะจะได้ดูสะอาดสะอาดแล้วก็ผึ่งไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก
อ๋อ นึกว่าใช้ได้ตลอด อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าหมวกของเราเนี่ยตกลงมาจากที่สูงเราก็ควรที่จะเปลี่ยนใหม่โดยทันทีเพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะลดลงถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราเกิดอุบัติเหตุมันอาจจะกระแทกพื้นไปแล้วหรือใช้ไปแล้วเงี้ยเราก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ทันทีค่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อ
แม่คะแล้วอย่างนี้หนูไปซื้อขนมปังได้ยังคะ
จ๋า อ่ะไปได้แล้วค่ะ
เอาไปถูกใจนะโอ้โห
ว้าลันตูน
เพื่อขนมปังของเราว้า
ลันตูน